ได้ได้ค่ะได้ดิต้องได้ดิ
เออ เอาใหม่ดิ
ตัวตัวมัน
หนูไม่รู้เพราะหูเบา
หนูไม่รู้เพราะหูเบา เขาบอกเขาชอบหนูคนเดียว
อ่ะทีนี้เดี๋ยวคุณก็ เปิดเปิดเพลงดูเรื่องเรื่องท่าเรื่องท่าเต้นนิดหนึ่งซ้อมอ่ะไม่ไม่ต้องร้อง ให้ให้มันดูออกมาเนี้ยเพราะว่าเรื่องร้องถ้า control chest ได้แล้วนะ พอขึ้นเสียงสูงแล้วรู้ว่าตัวเองจะเป็นลมปุ๊บใส่ nasty ไปก่อนมุกทั้งแนนทั้งมุกนะครูก็สอนแล้วนะห้ามเพี้ยนนะแนนเมื่อกี้นี่ซ้อมกี่หนไม่เพี้ยนเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเห็นเห็นครูก็ลงไปชักกระเดวข้างหน้าเวทีเมื่อไหร่
อย่า
จะนั่งอยู่ข้างหน้าเลยไม่ต้องเกรงนะสนุกไปเลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาที่มีคนร้องนะลูกขอท่าหนูจัดท่าให้พร้อมกันเพราะว่าเพลงหนูสนุกขายมากเลย ลองดูเรื่องท่าเต้นเลย เรียนมาเจ็ดแล้วแปดวีคแล้วลองเออออกมาสิ ใส่ความเป็นจริตของผู้หญิงมากกว่านี้แนนหน้าอกแล้วก็ก้น
ขอโทษ
ใช่ ตอน ตอนมุกร้องแนนเล่นท่าได้ ตอนแนนร้องมุกก็ยังต้องใช้ท่าอยู่
หนูไม่รู้ ตอนนี้ หล่อดีนกเขาชอบ
ได้อย่างนั้นได้
หนูไม่รู้ หูเบาเขาบอกเขาชอบหนูคนเดียว ดู ใจ หล่อดีดูเขาชอบ เขาหูเบา บอกเขามีหนูคนเดียว
เออ ดีค่ะ
ที่ไปซื้อคนนี้ ขอโทษทีเกือบจะติดบาจา ตาย หนูไม่รู้ ว่ามีแฟน เห็นมาดนะ จริง ที่ ที่ไปซีคนมีคู่ควง
ขอบคุณครับโรส
ขอโทษทีที่ไม่ชอบ
น่ารักดีมาก ดีนะเมื่อกี้โอเครับส่งกันดีพอมุกหันแนนรู้แนนก็ต้องหันนะ โอเค ดีมาก
ตูดชนกันเลย
ระวังนะก้นกระเด้งนะ
เฮ้ยเราต้อง เดี๋ยวเราค่อยไปดูท่าให้มันเหมือน
อย่าลืมนะเพราะว่า มันมีหลายหลายครั้งเหมือนกันนะที่จับได้แบบว่าคู่อ่ะไม่ใช่คู่นี้นะ เดี๋ยวเวลาอยู่บนเวทีมันจะลืมอีกคนนึงพยายามหันไปเล่นอีกคนนึงก็ไม่สนใจคือด้านด้านด้านด่ารอเหมือนหันเกอร์แต่เมื่อกี้ถ้าแนนหันมุกรู้ปุ๊บมุกก็หันพอมุกหันปุ๊บแนนก็หันมาเล่นด้วยอย่างอย่างเงี้ยเรียกว่ารับส่งกันดีแล้วก็เล่นกับคนดู จริงๆเล่นกับคนดูเยอะกว่าเหมือนบอกเขาแต่ว่าเวลาหันต้องหัน เมื่อกี้นี้รับส่งกันดีมากนะตอนรันทูอย่าให้ต่ำกว่านี้นะ เดี๋ยวเสียชื่อแม่นะลูก แม่แม่แม่อุตส่าห์บิวบิวพวกหนู ลายดอกมาทั้งตัว